สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีของเล่นนะ แต่ว่าเป็น เสื้อจากศิลปิน ชื่อผลงานว่า TANOY นะครับ หรือว่าคนวาดก็คือน้องเดย์นั่นเองนะฮะ เป็นศิลปินจากเมืองเหนือเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อในคอลเลกชันนะที่ผมสั่งมานะฮะ เป็นไงทำมาดีไหมเนี่ยทีเชิ้ต นี่นะฮะ ไป แกะดูกันจ้ะ จริงๆก็รู้จักกันมานานแล้ว เพราะว่าเคยทำ NFT พร้อมๆกันด้วยกันนะครับ อันนี้ ของแถม คืออะไรยังไม่รู้เลย อ๋อ ไม้แขวนเสื้อ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ นี่นะฮะ TANOY Art Collection นี่ ไงสวยไหม น้องเขาจะวาดเป็นมดนะครับ มดหลากหลายรูปแบบเนาะ เนี่ย แล้วก็ตอนนี้ก็คือมด มาเป็นคนแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือมด เนี่ย ส่วนนี้คือเสื้อของผมนะฮะ อย่างเท่ดูรายละเอียด ใครสนใจไปตามกันได้นะครับ นี่ลายเซ็นเด TANOY แล้วก็มาถึงของที่เราสั่งไว้นะครับ มีอะไรมาอีกนะทำมา ดีมาก โคตรเจ๋ง ฟึบ นี่มีอะไร มีป้ายนี่ด้วย Black Tiger เยเดล XL ของผม XL นะครับ อันนี้คือลายเสื้อ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เคลียร์ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน ต้นไม้ เรียบร้อย นี่นะครับ ลายเสื้อเต็มๆของ ศิลปินนะฮะ นี่ฮะโห เห็นไหมครับ TANOY and Version and Human Imagination and in the Universe Infinity ตึ๊บนะประมาณนี้ นี่คือลายเต็มๆของน้องนะครับ โอเค มาดูกันว่า ไอตัว นี้ ทำอะไรได้ แม็กมาอย่างดี ดีเกินไป กลางนี่ฮะ นี่ไงมันคือ ไม้แขวนเสื้ออย่างเท่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ น่าจะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ติดตามน้องได้เลยเท่ วาดสวยด้วย อย่าลืมนะครับ TANOY เดย์บ๊ายบาย